สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพบกับช่อง Happiness Tarot สามหกเก้า นะคะ ช่องนี้ขอส่งมอบพลังบวก พลังงานดีๆ ส่งคลื่นความรักความปรารถนาดี ให้กับทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ และขอขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุน กดไลค์กดแชร์ เขียนคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา โลกเราเผชิญกับสถานการณ์มีการเลื่อนมิติของพลังงาน ประตูพอร์ทัล สี่สี่ ประตูมิติมีการเปิดออก และมีการส่งคลื่นพลังงานระดับสูงเข้ามาอย่างโลกเรานะคะ เพื่อกระตุ้นผู้คนให้เกิดการตื่นรู้ในระดับจักรวาล และมีปรากฏการณ์สำคัญสำคัญ ได้แก่การเกิดสุริยุปราคา เป็นการรีเซ็ตพลังงานใหม่ และการเกิดจันทรุปราคาเป็นการสิ้นสุดวัฏจักรทางด้านอารมณ์ สิ่งเก่าๆที่ไม่จำเป็นในชีวิตจะถูกคัดออกไป และส่งผลให้เกิดการเริ่มต้นใหม่ ผู้คนจะได้รับพลังแห่งการเยียวยาตัวเอง และเกิดความเข้าใจอย่างท่องแท้จากจิตสำนึกที่สูงขึ้น จะเกิดการเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณที่แท้จริงของตัวเองได้มากยิ่งขึ้นและในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ดังกล่าวนะคะ สำหรับหัวข้อคลิปวันนี้นะคะ จะเป็นการเปิดดวงเช็คพลังงานสำหรับผู้ที่เกิดราศีเมถุนนะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของผู้ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะหากถึงเวลาถึงวาระที่จะได้ทราบข้อมูลข่าวสาร แมสเสจสำคัญต่างๆ ขอครูครูบาอาจารย์ขอโปรดส่งข้อความผ่านหน้าไพ่ในทุกๆสำรับได้เลยนะคะ และหากมีการก้าวล่วงประการใด ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะมาดูพลังงานตัวตนของผู้ที่เข้ารับชมคลิปนะคะ สำหรับชาวราศีเมถุน ประจำเดือนเมษายนนี้นะคะ ช่วงนี้จะมีความสุขสบายใจนะคะ หลายท่านหลายคนก็จะเป็นช่วงของการเฉลิมฉลอง เดือนนี้เป็นเทศกาลสำคัญเป็นวันปีใหม่ไทยนะคะ วันสงกรานต์ได้พบปะสังสรรค์นะคะ กับปู่ญาติเพื่อนๆนะคะ ก็อาจจะมีการเฉลิมฉลองนะคะ สังสรรค์กัน อุปสรรคปัญหาที่ เพื่อนๆได้พบเจอนั้น ในเดือนเมษายนนี้ จะพบหนทางแก้ปัญหานะคะ สามารถที่จะ ก้าวข้ามผ่านได้ และในแง่พลังงานจะหมายถึงเป็นช่วงที่มีการเลื่อนระดับพลังงานด้วยนะคะ หลายท่านหลายคนอาจจะเข้าสู่ภาวะการตื่นรู้ สามารถที่จะ เชื่อมโยงนะคะ Higher Self ตัวตนที่แท้จริงของตัวเราเอง หรือมีการเชื่อมโยง Connect กับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของเพื่อนๆนะคะ โอ้พลังงานมีความสตรองมากๆเลยนะคะ มีความแข็งแกร่งนะคะ เป็นคน ทำอะไรทำจริง เป็นคนรักษาคำพูดด้วยนะ บางท่านมีพลังของ ด้านวาจาด้วยนะคะ ลักษณะพูดแล้วเกิดขึ้นจริงนะคะ วาจาสิทธิ์ สิ่งนี้เกิดขึ้นได้นะคะ โดยเฉพาะสำหรับท่านที่ รักษาเรื่องสัจจะวาจานะคะ ไม่โกหก พอพลังสะสมไปอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็ เป็นผู้ที่ มีวาจาสิทธิ์เลย ท่านใดที่รู้ตัวนะคะ สังเกตว่าสิ่งที่เราพูดออกไปเนี่ย หลังจากนั้นก็มักจะเกิดเหตุการณ์ที่สอดคล้อง ถ้าใครที่อยู่ในระดับเลเวลนี้นะคะ ก็ เวลาจะกล่าววาจาหรือพูดสิ่งใดออกมาอาจจะต้อง ระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ และในแง่พลังงาน เพื่อนๆเป็น ผู้ที่มีอำนาจจิตด้วยนะคะ หมายถึงมีความแข็งแกร่งนะคะ ในด้านจิตใจ มีความมั่นคงเด็ดเดี่ยว ไม่มีความลังเลสงสัยในสิ่งที่ตัวเอง ตัดสินใจ นะคะ เพราะกว่าจะมาถึง การตัดสินใจเนี่ยเพื่อนๆมีการพิจารณาไตร่ตรองนะคะ เป็นผู้ที่ใช้เหตุและผล จะไม่ให้อารมณ์ครอบงำนะ เป็นผู้ที่มีองค์ความรู้นะคะ ครบบริบูรณ์ มีทักษะในเรื่องของการแก้ปัญหาได้ เก่งด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานของเพื่อนๆ มีครบ ทุกด้านเลย ไม่ว่าจะเจอเจอสถานการณ์ใดเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะ เอาอยู่นะคะ ก็เชื่อมโยงกับพลังงานเมื่อสักครู่นะคะ ก้าวข้ามผ่านทุกเรื่องได้ เดือนเมษายนนี้เพื่อนๆจะ มีเกณฑ์ได้ เจอเจอ สถานการณ์ที่ ท้าทายนะคะ หรือเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ว้าว พลังงานความสุขนะคะ Happiness เดือนเมษายนนี้ ชาวราศีเมถุนจะ เป็นช่วงขาขึ้นนะคะของเพื่อนๆ จากการ อ่านหน้าไพ่มาเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็น พลังงานด้านบวกทั้งหมดเลยนะคะ พลังงานดีมากเลยค่ะ ขอใช้ไพ่ทาโร่ชุดนี้นะคะ ลอง เสริมเพิ่มเติมนะคะ มาดูพลังงานตัวตน ของชาวราศีเมถุนเพิ่มนะคะ Queen of Cups ค่ะ เป็นพลังงานของผู้ที่ ผ่านประสบการณ์มา ในทุกแง่มุมเลยนะคะ ผ่านความทุกข์ความสุข ความเศร้าเสียใจความผิดหวังนะคะ แต่ประสบการณ์เหล่านั้นทำให้ เพื่อนๆเกิดการเรียนรู้แล้วก็เติบโต จนมาถึงณเวลานี้เนี่ย เพื่อนๆเกิดความเข้าใจอย่างลึกซึ้งนะคะ ในแง่ของการใช้ชีวิต สามารถที่จะ เติมเต็มตัวเองได้ หาความสุขได้ด้วยตัวเอง รู้จักปกป้องพลังงานตัวเองเป็นอย่างดีนะคะ สิ่งใดที่ toxic นะคะ หรือว่าสร้างพลังงานด้านลบเนี่ย เพื่อนๆก็จะ เคลียร์ทิ้งได้ หรือมีการเว้นระยะนะ กับผู้คนที่ มีพลังงานด้านลบ มีวิธีที่จะสกรีนแล้วก็สแกนผู้คนเป็นอย่างดีนะคะ คัดกรองบุคคล แยกแยะสถานการณ์ เรียกว่า ตอนนี้เพื่อนๆมา สู่บัลลังก์นะคะของตนเองแล้วนะคะ เป็นควีนที่มีความสุข นะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นความสุขที่ฉับฉวยด้วยนะคะ แต่เป็นความสุขที่ยั่งยืน แล้วก็ในแง่พลังงานใจดีมีเมตตา หลายท่านหลายคนเนี่ยผ่านประสบการณ์ของการที่เป็นผู้ให้ ให้จนตัวเอง เดือดร้อนนะคะ แต่ณเวลานี้เพื่อนๆเรียนรู้ ในบทเรียนนี้แล้วนะคะว่า เราต้องมีขอบเขต ต้องเป็นการให้ที่ ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ และในแง่พลังงาน จะหมายถึง เพื่อนๆมีความพร้อมนะคะที่จะออกมาทำภารกิจ สำหรับท่านที่มีความ ตั้งใจที่จะออกมาเป็นผู้ชี้แนะนะคะหรือว่าให้คำแนะนำ เพื่อนๆสามารถที่จะทำได้เป็นอย่างดีนะคะเพราะว่ามากด้วยประสบการณ์แล้วก็ ในด้านจิตวิญญาณจิตใจของเพื่อนๆก็ มีความ บริบูรณ์เพียบพร้อมแล้วนะคะเป็นผู้ให้ที่เหมาะสม ที่สร้างสมดุลที่ลงตัวแล้วนะคะเป็นนักฮีเลอร์ได้เลยนะคะ ก็อย่างที่เราได้เปิดไพ่ ก้าวข้ามเนี่ยนะคะเพื่อนๆมีการเลื่อนระดับพลังงาน ในเดือนเมษายนนี้หลายท่านหลายคนจะค้นพบหรือรู้สึกว่า มีการเปลี่ยนแปลงนะคะภายในตัวเอง บางท่านก็จะมีผลในด้านของ สุขภาพร่างกายด้วยนะคะอาจจะง่วงนอนหรือว่ารู้สึกเพลียรู้สึกเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวนะคะ ภายใน สองถึงสาม วันก็จะหาย ในในช่วงเวลาดังกล่าวของการเลื่อนระดับพลังงานเนี่ยค่ะ เพื่อนๆพยายาม ทานน้ำเยอะๆนะคะแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะก็จะ อาการเหล่านั้นก็จะ หายไปในที่สุดนะคะก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งที่ บ่งบอกได้ว่าเพื่อนๆมีการเลื่อนระดับพลังงานภายในนะคะ และ The World เนี่ยจะหมายถึง สิ่งที่ เป็นอุปสรรคปัญหานะแรงเสียดทานต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆไม่ว่าจะสถานการณ์หรือผู้คนเนี่ย ถ้าไพ่ The World ขึ้นก็หมายถึงมันจบสิ้นแล้วนะคะ และเพื่อนๆกำลังก้าวเข้าสู่โลกใบใหม่ นะคะมีความพร้อมพลังที่มีความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวนะคะมีความเชื่อมั่นในตัวเอง และนอกจากนี้นะคะยังหมายถึง มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางต่างประเทศนะคะหรือว่าติดต่องานด้านต่างประเทศได้ด้วยนะคะ และสำหรับท่านที่สนใจงานด้านออนไลน์เนี่ย ช่วงเดือนเมษายนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะ จะเกิดผลดี เกิด โอกาสดีๆในงานด้านออนไลน์ด้วยนะคะ Strength ค่ะ พลังงานสอดคล้องนะคะเพื่อนๆเป็นคนที่มีความ กล้าหาญมีความเด็ดเดี่ยว แล้วก็มีสติปัญญามีองค์ความรู้ บริบูรณ์นะคะแล้วก็มากด้วยประสบการณ์ และเป็นคนที่มีจิตวิทยาที่ ที่ดีด้วยนะคะ วิเคราะห์คนวิเคราะห์สถานการณ์ได้อย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นไม่ว่าสถานการณ์ใดเพื่อนๆก็เอาอยู่ นะคะด้วยพลังงานที่มีความแข็งแกร่งนะคะ Five of Pentacles นะคะ ห้าเหรียญ มีสภาวะด้านการเงินที่อาจจะติดขัดอยู่บ้างนะคะ หรือว่าไม่คล่องตัวนะคะ สองดาบ มีเรื่องที่เพื่อนๆต้องตัดสินใจ แต่ว่า ตอนนี้ยัง มีความลังเลนะคะ ยัง ไม่แน่ใจ หรือ ไม่อยากตัดสินใจเพราะกลัวผลที่จะตามมาก็เป็นไปได้ ความรู้สึกของเพื่อนๆเหมือนโดนปิดตาเนี่ยค่ะ ยังมองไม่เห็นทางออกนะคะ สถานการณ์ Five of Pentacles นะคะ เรื่องการเงินที่ติดขัด แล้วก็ Two of Swords เนี่ย ที่ เกิดความลังเลยังตัดสินใจไม่ได้เนี่ยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆจะก้าวข้ามผ่านไปได้นะคะ ด้วยพลังงานของ Strength นะคะ มีความทั้งแข็งแกร่ง แล้วก็ แก้ปัญหาได้อย่างเก่งนะคะ Confirm ด้วย The World ก็จะจบสิ้น เหตุการณ์หรือสถานการณ์เดิมๆนะคะ และเพื่อนๆก็จะก้าวเข้าสู่เส้นทางใหม่นะคะ หรือโลกใบใหม่ นั่นก็หมายถึงว่าเหตุการณ์หรือปัญหาที่เพื่อนๆประสบอยู่เนี่ย ก็จะผ่านพ้นไปได้นะคะ ต่อไปเรามาดู ชาวราศีเมถุนในเดือนเมษายนนี้นะคะ ว่าจะ พบเจอเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ จะมีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นกับเพื่อนๆบ้างนะคะ Page of Pentacles ค่ะ ใบที่สองนะคะ King of Cups ค่ะ ใบที่สามเป็น Four of Pentacles นะคะ สี่เหรียญ แล้วก็ The Fool ค่ะ มีความอิสระนะคะ เกิดการหลุดพ้นนะคะ แล้วก็ Nine of Wands เก้าไม้เท้า The Empress นะคะ ว้าว The Magician เลยค่ะ เป็นพลังงานของผู้ที่สามารถ Manifest นะคะ หรือว่าดึงดูดสิ่งที่ปรารถนาให้เกิดขึ้นจริงได้นะคะ ตามด้วย Three of Pentacles นะคะ เพื่อนๆจะได้พบ กัลยาณมิตร หรือว่าพบกลุ่มพบทีมนะคะ แล้วก็ Nine of Swords เก้าดาบค่ะ ขึ้นซ้ำกับที่เราเช็คพลังงาน Five of Pentacles ค่ะ ห้าเหรียญ ไพ่ใต้สำรับนะคะ Five of Swords นะคะ เดือนเมษายนนี้นะคะ ชาวราศีเมถุน จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ก็จะมี ประเด็นของเรื่องการเงินนะคะ อาจจะ เกิดการติดขัดนะคะ หรือ เกิดปัญหาเกิดขึ้นในเรื่องการเงิน ซึ่งเพื่อนๆจะพบทางออกนะคะ จะมีผู้ที่มา ให้คำแนะนำนะคะ หรือ ช่วยเหลือในด้านการเงินโดยตรงเลย ทำให้สถานการณ์ด้านการเงินของเพื่อนๆ ดีขึ้นนะคะ หรือว่า ผ่านปัญหานี้ไปได้ เพื่อนๆจะเรียนรู้นะคะ ที่จะ วางแผนเรื่องการใช้จ่ายนะคะ ได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะมีช่องทางนะคะ ในการหารายได้หรือมีการเพิ่มรายได้ เข้ามาด้วยนะคะ เพื่อนๆอาจจะมีงานเสริมนะคะ หรือ อาจจะเป็นจากกัลยาณมิตรเนี่ยค่ะนะคะ ช่วยหาช่องทางนะคะ ทำให้เพื่อนๆมีรายได้นะคะ หรือผ่านพ้นปัญหา ด้านการเงินนี้ไปได้ในที่สุดนะคะ พลังงานที่สองเนี่ยนะคะ ก็อาจจะ ต้องเจอเจอ กับความคิดมากนะคะ หรือเกิด การขัดแย้ง มีการทะเลาะเบาะแว้งได้นะคะ เราเหตุการณ์ที่เพื่อนๆต้องเจอเจอเนี่ยมันทำให้ สร้างความกังวล หลายท่านหลายคนอาจถึงขั้นนอนไม่หลับ นะคะ เพราะว่า วนเวียนคิดถึงเหตุการณ์หรือสิ่งที่ ผ่านเข้ามา หรือสิ่งที่เจอเจออยู่นะคะ และมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานด้วยนะคะ นอกจากงานหนักแล้ว ตัวงานเอง มีปัญหาอุปสรรคนะคะ หรืออาจจะ เป็นช่วงที่ มีความรับผิดชอบเรื่องงานมากมาย แล้วก็เกิดปัญหาอุปสรรค เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ อาจจะมีปัญหาทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องคน ทั้งหมดเนี่ยค่ะเลยทำให้ เกิดภาวะที่ กังวลคิดมาก แต่สุดท้ายนะคะ เพื่อนๆก็จะหลุดพ้นจากภาวะ ตรงนี้ได้เช่นกันนะคะ ด้วยความที่เพื่อนๆเป็น พลังงานของ The Empress นะคะ คือเป็นผู้ที่ ใช้เหตุใช้ผล และเป็นคนที่มีจิตใจเมตตานะคะ ก็สอดคล้องกับที่เราเช็คพลังงานไป มัน มองว่า สถานการณ์ตรงนี้เพื่อนๆจะผ่านไปได้ในที่สุดนะคะ แล้วก็เป็น ในที่สุดเพื่อนๆก็ สามารถที่จะ ก้าวข้ามผ่านนะคะ ปัญหาที่เข้ามาได้ทั้งหมด เพราะว่า เดือนเมษายนนี้เพื่อนๆจะ เป็นพลังงานของ The Fool เลยนะคะ เหมือนคนที่ได้รับอิสระนะคะ สามารถที่จะ หลุดพ้นพันธนาการ นะคะ หรือว่าความอึดอัด ความ โดนบีบคั้น เพื่อนๆเกิดความ รู้สึกที่ได้รับอิสระนะคะ หลุดพ้นจากพันธนาการทั้งทั้งหมดทั้งปวงเลย ตอนนี้ มีความสุขนะคะ หรือมีความรู้สึกเหมือนได้รับอิสรภาพนั่นแหละค่ะ แล้วหน้าไพ่ใบนี้เนี่ย มีแสงที่ส่องสว่าง เปรียบเหมือนว่าทางข้างหน้าของเพื่อนๆจากนี้ไป จะมีหนทางที่สดใสนะคะ มีโอกาสดีๆ ที่รอเพื่อนๆอยู่ นะคะ เพื่อนๆมีพลังงานของ King of Cups นะคะ ตอนเราเช็คพลังงานเพื่อนๆได้ Queen of Cups ใช่ไหมคะ ราชินีถ้วย และ ตอนนี้ก็เปิดได้ King of Cups ด้วยอีกนะคะ ก็เป็น ราชาถ้วยนั่นเอง ในเดือนเมษายนนี้เพื่อนๆมีการเลื่อนระดับพลังงานนะคะ ก้าวเข้าสู่สภาวะของผู้ที่ มีความสุขในชีวิตนะคะ พึงพอใจในตัวเอง เหมือนด้านจิตวิญญาณนะคะ หรือ ภายในของเพื่อนๆเนี่ยมีการเติบโตนะคะ มีการเลื่อนระดับ พลังงานนะคะ อัพเลเวลขึ้นมา เมื่อเพื่อนๆผ่านเหตุการณ์ หรือผ่านปัญหาไปได้แล้วเนี่ย เพื่อนๆได้รับความเป็นอิสระนะคะ ก็คือ The Fool พลังงาน Fool เมื่อสักครู่ใช่ไหมคะ ตอนนี้เพื่อนๆมีระดับพลังงานที่เสถียรนะคะ หรือว่ามีความสมดุล เพราะ หลุดพ้นจากปัญหาความกังวลใดๆทั้งหมดแล้วนะคะ พอ ระดับพลังงานภายในของเพื่อนๆไม่มีอะไรมาขัดขวางหรือว่ามา เป็นแรงเสียดทานเนี่ย ทำให้ สนามพลังงาน อยู่ในภาวะที่สมดุลนะคะ และในเดือนเมษายนนะเป็นช่วง ที่เพื่อนๆสามารถที่จะ manifest นะคะ ดึงดูด สิ่งที่เพื่อนๆปรารถนาให้เกิดขึ้นจริงได้นะคะ The Magician เนี่ยตามรูปชัดเจนเลยนะคะ เหมือนเขาไล่เวทมนต์นะคะ หรือว่าเสก นะคะ สิ่งที่เขาปรารถนาให้เกิดขึ้นจริง เพื่อนๆมีความบริบูรณ์เพียบพร้อมนะคะ เป็นพลังงานที่ เติมเต็มแล้วนะคะ เป็นผู้ที่ครบบริบูรณ์ทั้งดินน้ำลมไฟ ครบธาตุทั้งสี่ ดินจะหมายถึงเรื่องของทรัพย์สินนะคะ น้ำจะหมายถึงความสุข ลมจะหมายถึงถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะ ซึ่งจะ ก้าวข้ามผ่านแก้ปัญหาได้ ไฟ จะหมายถึงด้านการงานหรือ แรงขับเคลื่อนปรารถนานะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆทั้งสี่ธาตุเนี่ยค่ะ เพื่อนๆมี สมดุล นะคะ อยู่ในภาวะที่สมดุล และสภาวะเช่นนี้เนี่ย เป็นช่วงที่ สามารถ นำพลัง ของธาตุทั้งสี่ นะคะ มาเสกหรือ manifest สิ่งที่เพื่อนๆปรารถนาให้เกิดขึ้นจริงได้ นะคะ เพราะฉะนั้นเดือนเมษายนนี้สำหรับชาวราศีเมถุน ถือเป็นช่วงเวลาขาขึ้นของ เพื่อนๆเลยนะคะ ขอใช้ไพ่ Oracle นะคะ ชุด Key of Life เปิดเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆนะคะ ดูกันค่ะว่ามีอะไรเพิ่มเติม อีกบ้างนะคะ เป็นคำแนะนำนะคะ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคปัญหาใดขอให้ตั้งสติ อย่าวู่วามนะคะ ถ้าเราใจเย็นพอ เราจะเห็นทางออกนะคะ แล้วก็เราจะเลือกทางที่ใช่ แล้วก็ทำให้ ทุกอย่างมันคลี่คลายนะคะ และเพื่อนๆก็จะได้รับชัยชนะในที่สุดนั่นเอง มันความมีสติความใจเย็น จะเป็นคีย์สำคัญ เป็นกุญแจสำคัญทำให้ผ่านทุกเรื่องราวได้นะคะ โอไพ่ขึ้นสอดคล้องนะคะ เป็นพลังงานของ The Magician เมื่อสักครู่เลย สามารถที่จะไล่เวทมนต์นะคะ หรือเสกได้เลย มันสิ่งที่เพื่อนๆต้องการให้สิ่งที่เพื่อนๆปรารถนา มันจะสมหวังดังใจนึกเลยในเดือนเมษายนนี้นะคะ ความใจดีมีเมตตาของเพื่อนๆนะคะ ทำให้ผู้คนรอบข้างเกิดความอบอุ่นใจ มีเพื่อนๆอยู่ด้วยเนี่ยทุกคนจะสบายใจแล้วก็รู้สึกว่าปลอดภัยนะคะ เพื่อนๆเป็นที่รักนะคะของบุคคลรอบข้างเลย มีเกณฑ์ในเรื่องความรักด้วยนะคะ สำหรับท่านที่โสดก็จะได้พบคนรู้ใจ มีเคมีตรงกันนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีด้วย ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะยิ่งสวีทนะคะ แล้วก็เป็นช่วงดีๆในด้านความรักของเพื่อนๆเลยนะคะปิดท้ายด้วยหมดวาระต่อกันนะคะ สำหรับท่านใดที่เผชิญกับความ toxic หรืออุปสรรคปัญหาที่มันมากมายนะคะ ภาวะเหล่านั้นจะจบสิ้นลงแล้วนะคะ จากที่เราเปิดมาทั้งหมดขึ้น The World ด้วยนะคะ ก็หมายถึงจบสิ้นโลกใบเก่าหรือปัญหาเดิมๆ หรือเรื่องราวที่เจอเจออยู่เนี่ยมันจบสิ้นแล้วนะคะ เพราะหมดวาระต่อกันนั่นเอง ความรู้สึกของเราเหมือนเราเจอเจ้ากรรมนายเวรนะคะ หรือว่าเจอคนที่เป็นศัตรูอาฆาตเราราวีเราไม่เลิกเนี่ยค่ะ เดือนเมษายนนี้จะเป็นช่วงที่หมดวาระต่อกันแล้วนะคะ เมื่อหมดวาระก็จะแยกจากกันนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องทำอะไรนะคะ เขาจะไปเอง มันจะมีเหตุการณ์ทำให้เขาจากเพื่อนๆไป หรือว่าเขาจะไม่สามารถที่จะมารบกวนนะคะ หรือสร้างอุปสรรคปัญหาใดๆให้กับเพื่อนๆแล้วนะคะ นั้นปิดจบด้วยไพ่ใบนี้เลยนะคะ สิ่งที่หนักอกหนักใจความทุกข์ความโศกความเศร้าเสียใจต่างๆเนี่ย หรือสภาวะที่เรารู้สึกว่าเจอเจ้ากรรมนายเวรนะคะ เดือนเมษายนนี้ก็ก็จะหลุดพ้นนะคะ เพราะมันถึงช่วงเวลาที่หมดวาระต่อกันแล้ว ค่ะ ก็ขอฝากข้อความปิดท้ายตรงนี้ให้กับเพื่อนๆนะคะ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าสำคัญกว่าสิ่งที่ผ่านมาเสมอ เพราะฉะนั้นทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ เพราะชีวิตของเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ครบบริบูรณ์แล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป วันนี้สวัสดีค่ะ